พุทธปฏิมากรรมอันวิจิตรบรรจงและปราณีตงดงามที่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่บนเทือกเขาสูงท่ามกลางธรรมชาติป่าอันอุดมสมบูรณ์นี้คือพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้วที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และต่อมาได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการมหาเถรสมาคมจัดตั้งเป็นวัดในมงคลนามว่าวัดพระธาตุผาแก้วเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาโดยมีพระครูสังฆรักษ์ปารมีสุรยุทโธเป็นเจ้าอาวาส ตั้งอยู่ในชัยภูมิธรรมณบริเวณเนินเขาในหมู่บ้านทางแดงตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ในพื้นที่กว่า เก้าสิบเอ็ด ไร่ โดยมีพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคซื้อที่ดินถวายเพื่อก่อสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแก่พระสงฆ์และบุคคลผู้ใฝ่หาธรรมะ ด้วยความสวยงามแปลกตาของงานพุทธศิลป์และสถานที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงใหญ่มีทัศนียภาพอันบริสุทธิ์งดงามด้วยทิวเขาที่เรียงรายโอบล้อมโดยรอบทำให้มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาเยี่ยมชมและกราบนมัสการอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งปีโดยเฉพาะองค์พระเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วศรีราชธรรมนฤมิตซึ่งมีความวิจิตรงดงามด้วยการออกแบบและการเอาใจใส่ในรายละเอียดทุกกระเบียดนิ้วรูปร่างขององค์พระเจดีย์เน้นเลียนแบบดอกบัวที่ซ้อนกันไปมาถึงเก้าชั้นด้วยสีสันอันหลากหลายตั้งแต่สีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวประกอบกันเป็นลวดลายอันสวยงาม โดยแต่ละชั้นได้มีการจัดสรรไว้อย่างเป็นสัดเป็นส่วนให้สามารถใช้สอยได้ทุกตารางนิ้วทั้งห้องทางเดินห้องโถงที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปประธานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง และนี่ก็คือกุศโลบายทางธรรมของพระอาจารย์อำนาจที่ต้องการจะสอนให้พุทธศาสนิกชนละทิ้งและปล่อยวางซึ่งกิเลสโดยการขอรับบริจาคเพชรพลอยอัญมณีอันมีค่ารวมไปถึงเครื่องชามสังคโลกซึ่งนำมาทุบให้แตกแล้วนำมาประดับประดาให้กลายเป็นมิติใหม่ทางศิลปะซึ่งงดงามและวิจิตรบรรจงเกินคำพรรณนาเหล่านี้ครับ ซึ่งพระอาจารย์อำนาจโอภาโสผู้ออกแบบหรือนามเดิมคืออำนาจกลั่นประชานั้นเดิมทีเป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลในด้านการวาดภาพจิตรกรรมด้วยมือเปล่าและมีดหลังจากที่ได้หันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสก็ได้นำความรู้ทางด้านศิลปะมาผนวกกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์งานพุทธประติมากรรมอันงดงามและทรงคุณค่าเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ธำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่และงดงามในใจพุทธศาสนิกชนต่อไปและการที่ได้ชมทัศนียภาพโดยรอบวัดพระธาตุผาแก้วในมุมที่สวยงามและกว้างไกลที่สุดพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวก็ต้องออกแรงเดินขึ้นไปตามขั้นบันไดที่ทอดตัวลัดเลาะองค์พระธาตุเจดีย์ขึ้นไปด้วยความระมัดระวังและเอื้อเฟื้อต่อกันเนื่องจากทางเดินค่อนข้างแคบและลาดชันซึ่งก็เป็นกุศโลบายหนึ่งที่ผู้สร้างต้องการสื่อว่าการที่จะได้ชมสิ่งสวยงามหรือประสบความสำเร็จใดๆนั้นก็มีความพยายามมุ่งมั่นและอดทนแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือใจที่เป็นกุศลและรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนั่นเอง และเมื่อขึ้นมาถึงยอดเจดีย์กันแล้วต้องบอกเลยว่าแทบหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวกับทัศนียภาพอันสวยงามของเทือกเขาค้อในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาและหากบางวันอากาศดีไม่มีเมฆปกคลุมหนาแน่นก็สามารถมองได้ไปไกลถึงยอดเขาของอุทยานแห่งชาติภูทับเบิกกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากองค์พระเจดีย์ที่สวยงามแปลกตานี้แล้วยังมีสถานปฏิบัติธรรมให้บรรดาพุทธศาสนิกชนที่ใฝ่หาความสงบเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ธรรมะอีกด้วยซึ่งทางวัดได้พยายามเน้นว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมของพุทธบริษัทจึงอยากจะขอความร่วมมือสำหรับผู้ที่ขึ้นไปเยี่ยมชมโปรดถวายสักการะด้วยความเคารพและสงบนอบน้อมและไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนความสงบของพระสงฆ์และผู้แสวงบุญภาคภูมิโยก Voice ที วี รายงาน